ฉันให้พรนาย3 ข้อ
ขอได้ก็ได้ใช่ไหม
อะไรก็ได้
ขอข้อแรกเลย
ขออะไรนายขออะไร
ข้อแรกขอแล้วขอให้ มีพรเพิ่มอีก5 ข้อ
อ่ะฉันให้นายแล้วข้อแรกขอไปแล้วคือได้พร5 ข้อเหลืออีก4 ข้อ
เหลืออีก2เลย
4ดิ ก็มึงขอเพิ่มเป็น5 ข้อ ฉันมีพร3 ข้อ
3 ข้อ
ให้นายขอ1 ข้อแรก
ขอพรนะเพิ่มเป็น5 ข้อ
อ่ะฮะ
อันนี้5 ข้อได้นะ
ได้แล้ว
ได้แล้วเก็บไว้ก่อน
เก็บไปแล้วทีนี้
ก็เหลืออีก2 ข้อ
4 ข้อ4
มันจะมา4ได้ไงบ้า
โอ้ไอ้เวร มึงขอพรกี่ข้อ ฉันมีพรให้กี่ข้อ
3
1 2 3มึงขอข้อแรก
ข้อแรกนะ
ขอ
ขอพรเพิ่มเป็น5 ข้อ
เป็น5 ข้อ
ปั๊บ
ตัดไปแล้ว
มี5นะ
มี5แล้ว
เก็บไว้ก่อนที่ตุนไว้
ตุนไปแล้ว
มันก็เหลืออีก2
เหลืออีก4
ไม่ใช่4ได้ไงอ่ะ
มึงขอเพิ่มเป็น5ไง เฮ้ยมึงงงไหมเนี่ย
มึงงงแล้วเนี่ย
ไม่งงนาย
พร3 ข้อ
พร3 ข้อข้อแรกขอมาเลย
ขอข้อแรกเลย
ขอมา
ถ้าข้อแรกขอเนี่ย
ขอ
เหลือพรกี่ข้อ
ถ้าข้อแรกขอเหลือ2แล้ว
เหลือ2ไง
อ่าฮะ
เหลือ2ฝากก็ได้2นะ
ฝากไว้ก่อน2เลย
2เลยขอข้อแรกอ่ะมีพรเป็น5 พร5 ข้อ
5 ข้อ
เนี่ยได้แล้ว
หักไปแล้วข้อหนึ่ง
จากหัก ก็กูขอมา5เนี่ย มึงขอโทษ นี่ไงเหลือ2เนี่ย
เหลืออีก4
มึงกลับลงไป เดี๋ยวกูทุบหม้อ